สวัสดีค่ะ Welcome to unewverse นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น vlog แรกของช่องเลย วันนี้เป็นวันเปิดเทอมของปี 3 เทอม 2 แล้ว เราก็จะพาไปดูว่าเด็ก SIIT เนี่ยเรียนอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศในการเรียนเป็นยังไง ก็ฝากตามด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมของไปเรียนกันนะคะ เรายังไม่ได้เตรียมเลยค่ะแช่แดมอันดับแรกก็จะต้องเป็น iPad กล่องดินสอ ทุกคนเป็นไหมคือ week แรกเรายังไม่รู้ว่าอาจารย์ใช้อะไรบ้างใช่ปะเราก็จะเตรียมไปหมดทุกอย่างเลย แล้วกระเป๋า week แรกก็จะหนักมากๆ แล้วก็ยาดม must have ลูกอมเป๋าตังหวีอันนี้เราซื้อมาจากจีนทุกคนมันน่ารักมาก เรายังไม่เคยใช้เลย ตั้งใจเอาไว้ใช้ที่มหาลัย มันแบบปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย น่ารัก Airport น้ำเอาละแค่นี้กระเป๋าเราก็เต็มแล้ว ในเทอมนี้เราก็เรียนทุกวัน ทุกวันเลย จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็เรียนที่บางกะดีทุกวันด้วย แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า SIIT มี2 campus ก็คือที่รังสิตที่หนึ่งแล้วก็ที่บางกะดีที่หนึ่งเราก็จะไปบางกะดีกัน ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกว่า เราจะออกไปคณะกันตอน 11 โมง จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ทุกสาขาจะต้องไปเรียนบางกะดีนะ มีแค่บางสาขาเท่านั้นที่ไปเรียนบางกะดีแล้วตอนนี้เราอยู่ DE Digital เราก็จะต้องไปเรียนที่บางกะดี เพราะว่าแคมปัสหลักของภาคคอมอะอยู่ที่บางกะดี
ไม่เหี้ย
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วโอ้ วันนี้เรากลับเร็ว เป็นแลบที่เลิกเร็ว ครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกครั้งไหม เพราะปกติแลบก็จะเลิกช้า แล้วก็ TA ก็บอกว่า ให้จดจำ moment ที่แบบเลิกเร็วไว้ให้ดีๆนะ เพราะมันไม่ได้มีกันบ่อยๆ ก็วันนี้เรากลับมาเร็วเราก็มีเวลาทำอะไรหลายอย่างเลย พรุ่งนี้เราก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูกันอีกนะ เย้ 7:30แล้ว เรารีบไปเตรียมตัวกันเถอะ
ถ้าเราไปขอเราไม่รู้มันทำได้ เราก็แบบเรียนชิง
เย้สวัสดีค่ะ ตอนนี้7:30แล้ว เราจะรีบออกไปเตรียมตัวกัน วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราได้เรียนเต็มวัน แล้วก็มาดูกันว่าจะถ่ายได้เยอะขนาดไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวดีกว่า แล้วก็วันนี้เราจะเอาเสื้อกันหนาวไป เราจะไม่ใส่ช็อปเพราะว่าอากาศข้างนอกเย็นมากทุกคน เมื่อกี้เราดู 18 องศา ไป
Okay, and do not remember to do the kick-off assessment.
เพื่ออยู่บางกะดีคือ เนี่ยน้องผัดอะไรมาก็คือว่าอยู่ไหนอะขึ้นมายังคือไม่อ่านจ้ะทำอย่างอื่นอยู่ มีมาล้านอย่างเลย ล็อกวันนี้
งดได้
ก็วันนี้ไงก็อยู่ในนั้นอะ
แบมจะอยู่ใน vlog เขานะ
บล็อก
วันนี้เราหยุดนะคะ เพราะว่าอาจารย์ยกคลาสทั้งเช้าและบ่ายเลย เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงานรับปริญญา คณะก็เลยให้หยุดเรียน วันนี้ก็จะเป็นวันเคลียร์งานเคลียร์การบ้าน เราก็จะมาอ่านทบทวน เราก็ทำการบ้านกัน ไป เสร็จไปหนึ่งวิชาค่ะ วิชาต่อไปก็เป็นวิชาที่ต้องเรียนวันนี้แล้วจริงๆ แต่ว่ายกคลาสใช่ไหมอาจารย์ก็เลยให้ self study แล้วก็ให้ทำงาน เราก็ต้องอ่านสไลด์ด้วยเพราะว่าอาทิตย์หน้าจะมี quiz ลุยกันต่อ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะอ่านหนังสือก็ต้องเดินด้วยน้ำตาล น่ากินไหม น่ากินเนาะอ๋อไม่เคยกินรสนี้เลย มีแค่สตรอเบอรี่ข้างในด้วย ถ้าวันรับปริญญาคนน่าจะแบบเยอะมากเลยใช่ไหมถ้าเราเคยแบบแค่ผ่านๆนะปีที่แล้วอะรถติดมาก แต่ว่าปีนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่หอ เราเดินได้สบายๆ ไปทำงานต่อดีกว่า กลับมาอีกครั้ง ด้วยความสงสัยเราเลยไป search ว่ามันคือโดนัทรสอะไรสรุปคือข้างในมันคือราสเบอร์รี่นะทุกคนไม่ใช่สตรอเบอรี่แต่มันก็อร่อยอยู่ดีเพราะเราชอบอะไรที่มันเป็นเบอร์รี่ โอเค 5 โมงแล้ว ไปกินได้แล้ว
เป็นโปรดิวเซอร์ปลุกปั้นหรืออะไรเงี้ย หรือเปล่า เพราะว่า ด้วยวัยเขาหรือด้วยวิธีการพูดจาดูเป็นคนแบบ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ อย่างที่เราบอกไปว่าแบบมัน คลิปเนี้ยมันคือแบบเป็นวีคแรกของเปิดเทอมใช่ปะเราก็ติดกับรับปริญญาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเท่าไหร่ เอาไว้ถ้าเรามีอีเวนท์ที่แบบน่าสนใจถ่ายหรือว่า ทุกคนอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะแบบ Q&A หรือว่า อยากได้ vlog แบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย